ละตัวนี้มัน buff อ่าถึกนะครับ ต้องใช้คำว่า buff ถึกขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เป็นอ่าเป็น buff เลือด buff เกราะ มาดิ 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 เอามาละ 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 โอ้โหเกือบ เกือบเฮ้ยโอ้โหโคตรมัน เฮ้ยโคตรมัน มัน มันจริง โอ้ยมันถึกอ่ะ ต้นเกมมันชนได้ทุกตัวเลยอ่ะ ครับสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อยู่กับ rov เซิร์ฟจีนนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมเนี่ย จะมาอ่ารีวิวเจ้า Teeri นะครับ มีปะวะเออมี นะครับคือเจ้าตัวนี้เลย เจ้า Teeri ตัวนี้เนี่ย ใช่ชื่อ Teeri เหรอวะ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะชื่อ Teeri เนี่ย เจ้า Teeri หรือเจ้า carry ตัวนี้เนี่ยมัน อ่า buff skill สองขึ้นมาครับ คือ skill นี้นะ นี่เห็นไหม มัน buff skill นี้ขึ้นมาอ่ามันจะทำให้เจ้า Teeri เนี่ยตีไวขึ้นนะครับ แล้วก็ buff เลือดของ Teeri เนี่ยค่อนข้างจะ buff ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือต้นเกมเลือดจะเยอะกว่า carry ตัวอื่นนะครับ ก็สามารถชนได้ทุกตัว ผมพูดเลยว่าชนได้ทุกตัวต้นเกมนะ ชนได้ทุกตัวเลยนะครับ ก็ถ้ามี skill สองกับ skill หนึ่ง ผมบอกเลยว่าโคตรโกงต้นเกมโคตรโกงนะครับ ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Teeri กันดีกว่าไป โอเคครับ ก็อ่าเซตที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นเซตนี้เลย หรือไม่ก็จะเปลี่ยนเจ้าอ่า เสื้อกันหนาวเสื้อน้ำแข็งเนี้ยออกนะครับ เป็นเจ้าดาบโอเมนนะครับ ไหนวะดาบโอเมนอยู่ไหนวะ นี่ครับ มันจะประมาณนี้นะ นี่เลย มันจะประมาณนี้ครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ damage จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้ามี carry สองตัวในทีมเดียว ส่วนใหญ่เนี่ยเซิร์ฟจีนเนี่ยผมมาเจอ carry สองตัวนะครับ ผมก็เลย อ่าจะเล่นเป็นแบบแนวยืนซะมากกว่านะครับ เอาเอาชีวิตรอดตัวเอง เอาชีวิตรอดด้วยตัวเองมากกว่านะครับผม ก็เล่นประมาณนี้ครับ เป็นแนวนี้เลยนะครับผม อ่ะ ส่วนเพื่อพลังแฝงเหมือนเดิมครับ พลังแฝงเหมือนเดิม ส่วน rune ก็ไม่ได้ใส่นะครับ rune ไม่ได้ใส่ ต้องใช้คำว่า rune ไม่ได้ใส่ดีกว่าจะผมจะเอาไปเล่นแบบเพียวๆนะครับ แบบไม่ต้องใส่ rune เซตก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ ไป เออ ก่อนไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาก็หน่อยมาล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 ะตัวนี้มัน buff อ่าถึกนะครับ ต้องใช้คำว่า buff ถึกขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เป็นอ่าเป็น buff เลือด buff เกราะ มาดิ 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 เอามาละ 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 โอ้โหเกือบ เกือบเฮ้ย โอ้โหโคตรมัน เฮ้ยโคตรมัน มัน มันจริง โอ้ยมันถึกอ่ะ ต้นเกมมันชนได้ทุกตัวเลยอ่ะ โอ้ โหดูแวน ดูแวน แวนเฮ้า แวนเฮ้า แวนเฮ้ากำลังไป บัตเตอร์ไฟล้วง บัตเตอร์ไฟฆ่าเรียบร้อย บัตเตอร์ไฟเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เอ้า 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 ตาย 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 เฮ้ย บัตเตอร์ไฟรู้ได้ไง อย่างตึง เออ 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 เออฆ่าได้ฆ่าได้ ชิว หนืดหนืด โอ้โห ไม่ตาย โอ้โหแล้วไม่มีไม่มี skill ตามอ่ะ มัน มันเสียอย่างเดียวตัวเนี้ย คือ ถ้ามันได้ตี มันได้ตีจริงเว้ย โอ้โห เล่นแรงนะเราอ่ะ บัตโดด บัตโดดไหม บัตไม่โดด แค่วิ่งมามอง ตาย สวย ผมก็เกือบตายเหมือนกัน แวนมา แวนมา รู้แล้ว รู้แล้ว ตรงนั้นมี แต่แวนมา warp ก่อนครับวิมันถึกอะมันถึกอะผมชอบว่ะ ผมชอบว่ะ มันถึกว่ะ เดี๋ยวออกของเป็นอ่า ออกมาเดิมเลย ออกตีไว ออกตีไว ออกตีคิ แล้วก็ อ่า ตีหนืด เอาแบบตีหนืดดีกว่า เน้นหนืดดีกว่าไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้เป็นเวทหรือเปล่า ไม่น่าเวทนะ ส่วนใหญ่ carry skill เวทไม่ค่อยมี เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน ขอเคลียร์คลิปก่อน
追光者小队的人都很好相处。
โอ้ ตาย สวย
那个闷葫芦除外。
เก็บคลิป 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 โอ้โห มันติไป ปิ้ว เออครับ เออ เออแล้ว เออแล้ว เออแล้วทำไง ตาย <laughs> ดันได้ เดี๋ยวผมดัน ดันนี่ก่อนดีกว่า ดันก่อนเลย ดันก่อนเลย แล้วบนก็ปล่อยไปก่อน ไอ้กลางอ่ะ โอเค คือตัวนี้มันเป็น support คือมันมันต้องหา carry เกาะเข้าใจปะถ้าไม่มี carry เกาะก็เท่านั้นตายดิ ตายอย่างเงี้ยตาย ตายหมด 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 อุ้ย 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 เกือบ สวยเพื่อน อุ้ย
追光者小队的人都很好相处。
ได้ได้ได้ ไม่ถึง
那个闷葫芦除外。
ได้หมด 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 โอ้ย ทีเดียว โอ้ ทีเดียว โอ้ย โอ้ แล้วพิมพ์เลยครับ เพื่อนพิมพ์เลย ถึงก็พิมพ์กันเลยทีเดียว โอ้ แล้วไม่ได้ด้วย เลือดเหลือนิดเดียวเองอะเหลือติ๊บเดียวเองอะโอ้โห เอลสุ เอลสุดันบ้านผมแหละ มัน buff มาถึกนะแต่ผมไม่อยากออกของถึกดูดิอันนี้ผมไม่ได้ออกของถึกเลยนะ
要帮助谁呢？
เลือดผมเยอะมากอะดูดิเยอะกว่า support อีก เผื่อเยอะเยอะพอๆกับอันนี้เลยอะ ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ถึงไม่ถึง ตาย โอ้แล้วมาลาดผมเฉย เฮ้ยมีมีคนอยู่ L ซ้าย มีคนอยู่ L ซ้ายตีปูอยู่ไปแล้วนะแตกไวแล้วนะดันป้อมโคตรไว ผมดันป้อมโคตรไวอ่ะแค่นั้นแหละ
啊，讲嘛讲嘛，我保证不告诉别人。
มานี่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  support มานี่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 
流光弹，呀，哈哈，
ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะเอลสุไปไหนจ๊ะเอลสุ ยังไงเอลสุก็ตายบอกแล้ว
你藏不住的。
หืม เฮ้ยยีน่ายีน่า ตายตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะเข้ามาตายหมดอ่ะ โอ้โดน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  ตายหมดอ่ะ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  โอ้ยเฮียยังยังเถื่อน เนี่ยแล้วถึกแล้วแค่นี้อ่ะก็แล้วแค่นี้ก็ถึกแล้วอ่ะดูดิ ยังเถื่อนยังเถื่อนเถื่อนจริง เถื่อนจริง เอาป้อมเลย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
จบเลยไหมจบเลยดีกว่าไป หรือจะเอาสามทางเอาสามทางดีกว่า
哦，怎么知道你心情不好的？
คนจริงเอาสามทาง
嗯嗯，
让水流动起来。
我告诉你哦。
กันไว้กันไว้กันไว้เพื่อนๆกันไว้
咕咕，快跟上！
Ally has been defeated.
จบเลยดีกว่าวะ เบื่อแล้วเบื่อแล้วไอ้เบื่อจริง
Triple kill. Your tower has been destroyed.
เบื่อจริงเบื่อจริงอันนี้เบื่อแล้วเบื่อแล้วไปละ
要上楼，笑笑。
ครับให้มัน ต้องพูดว่าไงดีเพราะลูกแก้วลอตเตอรี่เนี่ยผมดวงดวงมันจะเต็มแล้วใช่ไหมผมจะกดให้มันเต็มไปเลยอ่ะจะกดให้มันหมดไปเลยนะครับให้ดวงมันแตกไปเลยเห็นไหม ดวงมันจะแตกแล้วนะปล่อยให้ดวงมันแตกไปเลยครับ เหมือนลิซิดวงแตกอ่ะเออ ได้ได้เนี่ยได้ skin อ่ะได้ skin ได้ skin ได้ skin เนี่ยได้ skin เอ้าเอ้า เอ้า อย่าบอกว่าได้เป็นเพชร โอ้ โอเค อ่ะสี สีสีน้ำเงินแตกไปแล้วลูกแก้วธรรมดาแตกไปแล้วครับ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ยอ่ะลูกแก้วทองนะครับลูกแก้วทองต้องต้องแตกแล้วล่ะมา ไม่ได้อะไรครับ อันนี้ไม่ได้อะไร ไปอีกครับ อันเนี้ยคือแตกแน่นอนก็คือหนึ่งเลยที่ผมหวังหวังไว้ก็คือ skin สองก็จะเป็นอ่า เป็นลูกแก้ว rare นะครับ แต่อยากได้เป็นลูกแก้ว rare สักมากกว่า เพราะว่าผมอยากได้เป็น skin rare ด้วย มันจะทำให้อ่า ไอ ดีผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโกง โอ้โห ได้เป็นเบลดัม แล้วดูเบลดัมล่างนี้ดิ ไม่ใช่ความ rare เลยนะ แต่ก่อนมันแจกฟรีด้วยนะ แต่ผมไม่ได้รับนะ โอ้โห เอ้า สวย อือหือ ได้ลูกแก้ว rare สวยเลย โอ้โห ลูกแก้ว rare ก็เราสามารถไปแลกตรงนี้ได้ครับ เห็นไหม เราสามารถแลกได้หมดเลย ส่วนเนี่ยสี่ตัวนะผมแลกหมดแล้ว เหลือประมาณแค่นี้เลย เหลือแค่นี้ มีอ่ามีหน้ายอนแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นอ่า ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย เอากดแลกแม่งเลย ตัวนี้สวยสุด ตัวอะไรอ่ะ ช่างมันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่าไป let's go.